สวัสดีครับทุกๆท่านครับผม Visarn d ดิลกวณิชนะครับเป็นนักสื่อสารมวลชนตั้งแต่เรียนจบมาทำงานมาร่วมสามสิบปีแล้วนะครับผมสัมผัสคนมาทุกระดับตั้งแต่ประชาชนรากหญ้าชาวบ้านทั่วๆไปคนยากคนจนคนกินเงินเดือนเป็นลูกจ้างเอกชนข้าราชการนักการเมืองผู้ใหญ่ระดับปลัดกระทรวงอธิบดีรวมถึงภาคอุตสาหกรรมนักธุรกิจ สายบันเทิงได้สัมภาษณ์ผู้คนมาเป็นหมื่นคนแล้วนะครับในชีวิตของผมได้รู้จักคนหลากหลายชนชั้นมีเพื่อนอยู่หลายกลุ่ม หลายส่วนในสังคมนี้นะครับ ตลอดการทำงานเกือบสามสิบปีของผมเนี่ย ผมได้พบเจอ เรื่องราวชีวิตของคนมากมายไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างกินเงินเดือน หลายคนเคยฝากชีวิตไว้กับธนาคารเพราะเขาบอกว่าธนาคารเนี่ยมั่นคง ถ้าทำงานกับธนาคารเราฝากผีฝากไข้ได้เมื่อก่อนก็จะพูดอย่างนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เราจะได้ไม่เดือดร้อนเราจะปลอดภัยแต่เมื่อวันหนึ่งวันเวลาผ่านไป วิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ ธนาคารล้มไปหลายแห่ง ขณะเดียวกันผมก็เห็นพ่อแม่ต้องออกจากงานและเอาลูกออกจากโรงเรียน ชีวิตที่คิดว่ามั่นคงก็ไม่มั่นคง มาเจอสถานการณ์ปัจจุบันโลกของดิจิทัลมีแอปพลิเคชันขึ้นมาธนาคารหลายแห่งที่ว่าใหญ่ๆเริ่มมีปัญหาเริ่มลดจำนวนคนเพราะว่ามีพนักงานเยอะเกินไปก็ต้อง lay off เลิกจ้าง คิดว่าจะมั่นคงก็ไม่มั่นคงแล้วจะเอาอะไรเลี้ยงดูลูกภรรยาและครอบครัวไหนจะบ้านไหนจะรถไหนจะกินจะอยู่ ชีวิตรู้สึกไม่ปลอดภัย นักธุรกิจที่ผมเจอมาหลายคนเจอวิกฤตเศรษฐกิจหลายคนถูกฟ้องล้มละลายเคยมีเป็นพันล้านปัจจุบันเหลือศูนย์เลย หลายคนมีหลายร้อยล้านทำธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเจอโรคระบาดทีเดียว ถูกธนาคารยึดบางคนถูกฟ้องล้มละลายต้องขายกิจการแทบไม่เหลืออะไรเลย เราฝากชีวิต ไว้กับธุรกิจไว้กับสภาพสังคมโลกไว้กับองค์กรที่คิดว่ามั่นคงหรือไว้กับบุคคลที่เป็นมนุษย์เรารู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัย แต่วันหนึ่งเขาก็ตายจากเราไป หรือบางทีมนุษย์ก็มีความจำกัดอยากจะหวังพึ่งเพื่อนหวังพึ่งญาติหวังพึ่งคนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่แต่เขาก็มีความจำกัด เขาไม่ได้มีทรัพย์สินล้นฟ้าบางคนก็มีความจำกัดเรื่องเงินทองบางคนก็มีความจำกัดเรื่องอายุเรื่องความสามารถเรื่องเวลาและมีหน้าที่รับผิดชอบ ชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่ไม่แน่นอน ไม่รู้จะพึ่งพิงใคร นี่คือชีวิตจริงๆที่ผมสัมผัสมากับคนในสังคม ซึ่งเข้าใจว่าสภาพแบบนี้ก็เป็นทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ คำถามก็คือว่า เราเผชิญสิ่งเหล่านี้ แล้วอะไรคือความมั่นคงในชีวิตเมื่อเราฝากความไว้วางใจในทรัพย์สินเงินทอง วันดีคืนดีมันก็ล่อยหลอลงไปฝากความไว้วางใจในธุรกิจมันไม่แน่ไม่นอนฝากความไว้วางใจในบุคคล ไม่แน่ไม่นอนและมีความจำกัด เราจะฝากความไว้วางใจกับชีวิตของเราไว้กับใครล่ะ ชีวิตผมครับ ผมได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เข้ามาในชีวิต เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของผมพระองค์สัญญาครับ ว่าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งผม เมื่อผมต้อนรับพระองค์ แล้วพระองค์เข้ามาในชีวิตผมอยู่กับผมพระเจ้าของผมคือพระเยซูคริสต์จะทรงปกป้องผม และทรงอวยพระพรเมื่อผมเจอทางตัน พระเจ้าจะเปิดประตูออกผมทำส่วนของผมเต็มที่ผมขยันทุ่มเทแต่ส่วนที่ผมทำสุดมือไปไม่ไหวพระเจ้าจะเป็นผู้ทำพระสัญญาของพระองค์ตรัสไว้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาในชีวิตของใครก็ตามที่ต้อนรับพระองค์พระองค์จะไม่ทอดทิ้งเขาเลย พระองค์จะดูแลรักษาเขาและคำสัญญาของพระองค์เป็นจริง ผมต้อนรับพระเยซูคริสต์มาสามสิบกว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่อยู่มัธยมจนปัจจุบันนี้ พระเจ้าทรงสัญญาอย่างไรพระองค์รักษาสัญญา พระองค์ไม่เคยหักหลังใคร พระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมบริสุทธิ์และทรงเมตตาและเต็มไปด้วยความรักนะครับผมจำได้ผมเคยตกงานทั้งสามีภรรยาผมและภรรยาตกงานด้วยกัน เราต้องผ่อนคอนโดเป็นล้านเลยมีหนี้สินอยู่กองเบ้อเริ่มมีเงินเก็บอยู่นิดนึง เราไม่มีรายได้เลยเพราะเราตกงานทั้งคู่เมื่อประมาณยี่สิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับยี่สิบกว่าปีมาละ เราจะทำยังไง แต่ผมจำสัญญาพระเยซูได้จำพระสัญญาพระเจ้าที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้ ผมไว้วางใจพระองค์ผมคุกเข่าอธิษฐานบอกพระเจ้า ผมไว้วางใจพระองค์เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญาและพระองค์มีเมตตาและความรักมากมายต่อชีวิตของทุกๆคนในที่สุดครับผมตกงานไม่มีสตางค์เลยไม่มีรายได้เข้ามาเลยแล้วก็มีหนี้สินรออยู่ต้องผ่อนคอนโดทุกเดือนทุกเดือน แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ครับท้ายที่สุดแล้วมีงานเข้ามาหาผมหลังจากตกงานประมาณร่วมสองเดือนกว่าผมก็ทำรายการวิทยุ และผมก็ทำเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น วันเสาร์ที่ผมทำเนี่ยนะครับแค่สองชั่วโมง จันทร์ถึงศุกร์ว่าง แล้วก็หนึ่งเดือนเนี่ยทำสี่วันก็คือทุกเสาร์เนี่ยนะครับแค่ทำวันเสาร์สี่วันเนี่ย ผมมีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำที่เดิมที่ผมเคยทำและตกงานมาซะอีกทำแค่สี่วันนอกนั้นว่างเลยนะครับ หลังจากนั้นพระเจ้าอวยพระพรอีกผมได้ทำรายการวิทยุจันทร์ถึงศุกร์อีก รายได้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ทำรายการจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยรายได้ผมเพิ่มจากเมื่อก่อนตอนเป็นพนักงานกินเงินเดือนเนี่ย มากมายเมื่อผมกับภรรยาเทียบกันสองคนเงินเดือนรวมกันเนี่ยยังไม่เท่ากับรายได้ที่ผมได้จากการทำรายการวิทยุแค่จันทร์ถึงศุกร์หลังจากนั้นพระเจ้าก็อวยพระพรผมอีก คือผมทำรายการโทรทัศน์ ช่องเก้าช่องสามแล้วก็ช่องอื่นๆแล้วก็เป็นพิธีกรภาคสนาม รายได้ผมก็เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพระเจ้าก็ให้โอกาสผมในการไปลงทุนทางการเงินผมก็เป็นนักลงทุนทางการเงินนะครับโดยเรียนรู้เรียนศึกษาหาความรู้แล้วก็ทรัพย์สินที่พระเจ้าอวยพระพรก็เพิ่มพูนขึ้นมากมายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็ท้ายที่สุดแล้วคอนโดที่ผมเคยเป็นหนี้เนี่ยผม จัดการเคลียร์หมดได้ภายในประมาณ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วผมก็ซื้อบ้านใหม่ แล้วก็สามารถจะเคลียร์บ้านได้เนี่ยภายในสามปีแค่นั้นนะครับจากเดิมที่สัญญากู้บ้านเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีผมเคลียร์ได้ภายในสามปี แล้วก็จบเลยนะครับกับแบงก์ก็บ้านก็เป็นของผมเป็นกรรมสิทธิ์ของผมไม่ต้องกลัวแบงก์จะมายึด ชีวิตที่ผมดำเนินกับพระเยซูคริสต์พระองค์รักษาสัญญาเสมอครับ พระเจ้าไม่เคยหักหลังใครและพระองค์จำสัญญาของพระองค์ได้ มีอย่างเดียวเท่านั้น ที่เราต้องทำและพระเจ้าเรียกร้องเรา ให้ทำคือมนุษย์ทุกคนทำบาปครับ มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผมหรือใครทำบาปมาตั้งแต่เราจำความได้เป็นบาปที่ตั้งใจและบาปที่ไม่ตั้งใจและเป็นบาปที่คนอื่นรู้กับเป็นบาปที่คนอื่นไม่รู้เรารู้คนเดียวแต่ว่าพระเจ้ามองเห็นหมดแม้คนอื่นไม่รู้ไม่มีความบาปใดๆปกปิดสายพระเนตรของพระองค์ได้ทุกความบาปต้องมีการชดใช้เสมอทุกความบาปมีโทษเสมอมีผลลัพธ์ตามมาเสมอ พระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้เราตกนรกจากบาปที่เราทำเพราะพระองค์รู้ว่าน่ากลัวครับ เพราะพระองค์ต้องการจะช่วยกู้เรา ขออย่างเดียวครับพระเจ้าเหมือนพ่อเราเหมือนลูกครับพ่อต้องการให้ลูกสำนึกความบาป เสียใจกับบาปที่ทำสำนึกว่าเราเราทำบาปมาเราเสียใจแล้วกลับใจใหม่เราขอกลับใจใหม่แล้วอธิษฐานกับพระเยซูว่าพระเยซูลูกขอพระเจ้ายกโทษให้ลูกจากบาปที่ลูกเคยทำมาทั้งหมดลูกเสียใจและจะกลับใจใหม่ ต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเพราะว่าความบาปที่เราทำพระเยซูรับแล้วที่ไม้กางเขนครับ พระองค์รับผิดชอบในฐานะพ่อเหมือนพ่อรับผิดชอบลูกถ้าลูกเข้าไปขโมยของเซเว่นใช่ไหมครับเจ้าของร้านก็ต้องเรียกค่าเสียหายลูกก็ไม่มีตังค์ชดใช้พ่อต้องเป็นคนจ่ายฮะ พระเจ้าทำกับเราอย่างนี้คือทุกความบาปที่เราทำพระเจ้ารักเรา เหมือนพ่อรักลูกพระเจ้าชดใช้ให้เองโดยชดใช้ ด้วยพระเยซูคริสต์ด้วยชีวิตของพระองค์เอง ตายไถ่บาปเราที่ไม้กางเขนเพื่อให้เรามีอิสระเสรีภาพไม่อยู่ภายใต้เวรกรรมอีกต่อไปเพราะพระเจ้าเองเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา แต่พระองค์สัตย์ซื่อเที่ยงธรรมและพระองค์รับผิดชอบกฎเกณฑ์นั้นฉะนั้นใครก็ตามที่กลับใจสารภาพบาปกับพระเจ้าแล้วต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดชีวิตเขา จะปลอดภัยไม่ถูกพิพากษาลงในนรกเมื่อตายไป ขณะเดียวกันชีวิตที่เป็น ชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกพระเจ้าอยู่ด้วยและพระเจ้าจะอวยพระพรครับชีวิตจะถูกเปลี่ยนเลยผมเห็นคนที่สูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่ผมเห็นคนที่เล่นการพนันหยุดเล่นการพนันผมเห็นคนที่ติดสุราหยุดติดสุราผมเห็นคนที่เที่ยวผู้หญิงเลิกเที่ยวผู้หญิงผมเห็นหลายคนที่มีชีวิตสำมะเลเทเมาเขากลับใจใหม่เขากลับมาหาพระเจ้าเดินบนความชอบธรรมชีวิตเขาจำเริญขึ้นจำเริญขึ้นจำเริญขึ้น ผมจึงอยากเป็นพยานให้ครับว่าพระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าที่แสนดี พระองค์ดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ฟังอยู่ขณะที่ ท่านทั้งหลายกำลังดูคลิปคลิปนี้ครับขอให้ ทุกท่านได้เปิดหัวใจต้อนรับพระองค์กลับใจสารภาพบาปกับพระองค์ให้พระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตแล้วชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พระเจ้าเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่ทิ้งใครและพระองค์จะอยู่กับท่านตลอดวันคืนชีวิตของท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ